สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนำหลักของโมเมนต์ไปใช้ประโยชน์กันครับ ในปัจจุบันนี้เรานำหลักการของโมเมนต์ไปใช้ประโยชน์กับเครื่องกลประเภทคานได้หลากหลายชนิดเลยนะครับเพื่อนๆ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่าเครื่องกลประเภทคานจะสามารถใช้ประโยชน์จากหลักการของโมเมนต์ได้อย่างไรนั้น เพื่อนๆต้องไปทำกิจกรรมจับคู่กันก่อนนะครับ วิธีทำกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนำอักษรมาใส่ให้ถูกต้องตามตำแหน่งของแรงและจุดหมุนเท่านั้นเองครับ โดยกำหนดให้อักษร E คือแรงพยายาม อักษร W คือแรงต้านทาน และอักษร F คือจุดหมุนนะครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมาเพื่อนๆสังเกตได้หรือไม่ครับว่าในแต่ละภาพนั้นมีตำแหน่งของจุดหมุน แรงพยายามและแรงต้านที่แตกต่างกันไป ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เราสามารถแบ่งประเภทของคานตามตำแหน่งของจุดหมุน แรงพยายามและแรงต้านทานออกได้เป็น สาม อันดับคือ คานอันดับหนึ่ง คานอันดับสอง และคานอันดับสามครับ คานอันดับหนึ่งคือคานที่มีจุดหมุน F อยู่ระหว่างแรงพยายาม E และแรงต้านทาน W ครับ ตัวอย่างของคานประเภทนี้ก็อย่างเช่นกรรไกรตัดเล็บ การแจวเรือ และตาชั่งสองแขนครับ จากภาพที่กำหนดให้ภาพใดคือภาพที่แสดงถึงคานอันดับหนึ่งครับ เพื่อนๆคลิกเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องได้เลยนะครับ เก่งมากครับ คานอันดับสองคือประเภทของคานที่มีแรงต้านทาน W อยู่ระหว่างจุดหมุน F และแรงพยายาม E ครับ นอกจากที่เปิดขวดแล้วรถเข็นที่ใช้ในการก่อสร้างก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้หลักการทำงานของคานอันดับสองด้วยนะครับเพื่อนๆ จากสองภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ภาพใดเป็นภาพที่หลักการทำงานแบบคานอันดับสองครับ คลิกเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ผิดค่ะ
เก่งมากครับ หากอุปกรณ์ใดมีแรงพยายาม E อยู่ระหว่างแรงต้านทาน W และจุดหมุน F แสดงว่าอุปกรณ์นั้นเป็นคานอันดับสามนะครับเพื่อนๆ ตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้หลักการทำงานนี้ก็อย่างเช่นไม้กวาดด้ามยาวและคีมคีบน้ำแข็งครับ จากตัวอย่างภาพทั้งสองภาพนี้เพื่อนๆคิดว่าภาพไหนเป็นภาพที่แสดงถึงคานอันดับสามครับ คลิกเลือกคำตอบได้เลยครับ
ผิดค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าในร่างกายของคนเราก็มีคานทั้งสามอันดับด้วยนะครับ เอ๊ะว่าแต่มันอยู่ตรงไหนของร่างกายกันนะ เราไปให้พี่ยูเรนัสช่วยให้คำตอบกันดีกว่าครับ ถ้าพิจารณาดูดีๆแล้ว ในร่างกายของคนเรานั้นมีคานครบทั้งสามอันดับเลยนะครับ พอจะนึกออกบ้างไหมครับน้องๆว่ามันอยู่ที่ส่วนใดบ้าง ถ้ายังนึกไม่ออกพี่จะบอกให้ก็ได้ครับว่าคานอันดับหนึ่งนั้นเกิดขึ้นเมื่อเราเงยหน้าขึ้นลงโดยมีจุดหมุนอยู่ที่คอ และคานอันดับสองเกิดขึ้นเมื่อเรายืนเขย่งโดยมีจุดหมุนอยู่ที่ปลายเท้า ส่วนคานอันดับสามก็เกิดขึ้นเมื่อเรางอแขนโดยมีจุดหมุนอยู่ที่ข้อศอกนั่นเองครับ เห็นไหมครับน้องๆว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ถ้าลองสังเกตดีๆก็จะมองเห็นได้ไม่ยากเลยเลยครับ วันนี้เวลาในช่วงของพี่ก็หมดลงแล้ว เอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย คาบเรียนของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนที่เราจะไปช่วยกันสรุปความรู้ เรามาทำกิจกรรมจำแนกประเภทของคานตามตำแหน่งจุดหมุน เพื่อเป็นการส่งท้ายกันดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมได้เลยนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาของการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปกันแล้วเลยครับเพื่อนๆคานอันดับหนึ่งมีจุดหมุนอยู่ระหว่างแรงพยายามและแรงต้านทาน คานอันดับสองมีแรงต้านทานอยู่ระหว่างจุดหมุนและแรงพยายาม คานอันดับสามมีแรงพยายามอยู่ระหว่างแรงต้านทานและจุดหมุน หมดเวลาสำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องโมเมนต์ของแรงแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ